ส่อง 10 โพสต์ล่าสุดของสาวโยเกิร์ตหลังแต่งงาน พีเค 5 ปีค่ะ หลังจากเพจอรรถรสออกมาเปิดประเด็นแซบว่าเมิง เรื่องนี้แซบพิธีกรชายรายการดังขอมีเมียตรงๆ ว่าอยากมีโลกใบที่ 2 ก็แล้วไงฉันเลี้ยงเธอและเขาได้ เมียเศร้ารับไม่ได้บอกออกตัวก่อน ตัดพิธีกรโหนกระแสออกไปล่าสุดทางเพจ อีกเพจอีกี้ขยี้ข่าว ตามอีกกระตุ้นได้ออกมาโพสต์เฉลยพิธีกรหนุ่มคนดังกล่าวกับภรรยานั่นก็คือ คู่ของดีเจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรและนักแสดงสาวนางแบบ แต่งงานกันมา 5 ปี เมียก็เด็กกว่า แถมยังสวยปิ๊งแต่พี่ขอมีเมียอีกคน หนูคิดว่าไม่น่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนเขาคงไม่โอเค พี่พีเคกันไปขอมีนางแบบต่างชาติท่านหนึ่งเพิ่มอีกคน หนูคิดว่าคำตอบของโยเกิร์ตก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่น นี่ก็อายุเลข 5 แล้ว พี่พีเคไหนบอกว่าจะถอดเขี้ยวแล้วไง